ผมฝากไปถึงประชาชนที่บ้านนะครับท่านได้ฟังผมอยู่ตอนนี้ ท่านดูหน้าผม ท่านฟังผมผมพูดจากหัวใจของผม ผมพูดจากสมองที่ท่านว่าน้อยเนี่ยของผมเนี่ยออกมานะ แต่ท่านอย่าลืมว่าผมมีประสบการณ์มา หกเจ็ด ปีมาแล้ว ตรงนี้คือความแตกต่างนะครับที่ผมน่าจะรู้มากกว่าท่าน
ซ้ายมือ นะครับคุณประยุทธ์ ตั้งงบประมาณตั้งแต่ปีห้าแปดนะครับพอยึดอำนาจยี่สิบสองพฤษภาคมห้าเจ็ด ปี ก็ตั้งงบประมาณห้าแปดจนถึงปีหกห้าเนี่ยนะครับ ตั้งงบเกินดุล ทุกปีนะครับก็รู้นะ ว่าปีหนึ่ง นะ ประเทศชาติจะใช้เงินเท่าไหร่นะครับแต่ก็ตั้งมันเกินนะเพราะเอาเงินมาผลาญหมด บอกประเทศ ต้องมีทหารต้องเกณฑ์เกณฑ์มันตลอดนะครับยอดทหารไม่ลดลงเลยทหารเกณฑ์ไม่ลดลง ประชาชนก็ไม่รู้หรอกว่าเกณฑ์มาทหารมาทำไมทหารก็อ้างมีความจำเป็นแต่ผมมารู้นะครับ
ท่านบอกว่าเอ๊ะมีทหารไม่ทำไม นะฮะมีไว้แล้วก็ไม่ได้รบวันนี้ทหารทำอะไรบ้างครับ นะ ไม่ว่าจะสถานการณ์โควิดไม่ว่าจะน้ำท่วมฝนแรงภัยพิบัติดูแลแรงงานต่างด้าวการลักลอบเข้าประเทศ ทหารลงไปช่วยเยอะครับหมอทหารพยาบาลทหาร ในสิบเสรักษ์ลงไปเพียบนะครับ จากโรงพยาบาลทหารที่เรามีอยู่ในภูมิภาคของเราเนี่ยนะครับ
เนี่ยท่านประธานที่ประชุมก็ต้องยื่นบัญชีทรัพย์สินแต่ท่านนายกนี่ท่านไม่ต้องยื่นหกท่านด้วยกัน นะ นะคณะรัฐมนตรีของท่านเนี่ยท่านรองวิษณุเนี่ยรู้สึกมาด้วยวันนี้เมื่อเช้าเห็นก็ไม่ต้องยื่นได้รับการยกเว้นอะไรกันเนี่ยนะเป็นอภิสิทธิชนเลย
อย่าบอกว่าคออสอชผมไม่ตรวจสอบผมถูกตรวจสอบหมดองค์กรอิสระเขาก็ตั้งเรื่องมาอะไรมาผมก็สู้ไป ชี้แจงไปข้อเท็จจริงไปนะครับก็ยังไม่มีเรื่องอะไรที่มันหนักหนาสาหัส ชี้แจงได้มันก็จบนะอย่าบอกว่าเออผมไม่ได้รับใช้อำนาจ รัฐประหารต่างๆท่าน ท่านเข้าใจอะไรไม่ค่อยไม่ค่อย ถูกต้องเท่าไหร่นะ
ปีหกสี่ปีหกสาม หนึ่งร้อยสี่สูงที่สุด นะ กว่าทุกยุคทุกสมัยคือยิ่งอยู่ ยิ่งโกงนะครับยิ่งโกงกันมากที่สุดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะ ถ้าปล่อยให้คุณประยุทธ์เป็นนายกรัฐมนตรีต่อไปนะประเทศไทยมันยิ่งโกงมากขึ้นนะครับ
ปัญหาเรื่องการทุจริตก็เช่นกันผมประกาศไปแล้วถ้าท่านมองตัวเลขการดำเนินคดีนะครับในวันนี้มีการถูกดำเนินคดีทั้งข้าราชการระดับสูงระดับกลางระดับล่างไล่ออกปลดออกมีคดีจำนวนมากนะครับ ท่านบอกว่าวันนี้มันมีมากเพราะมีคดีมากแต่ไม่ก่อนมันก็มากกว่านี้แล้วครับแต่ไม่มีถูกดำเนินคดีในเรื่องของ หนี้ ท่านบอกก็มีหนี้โน่นนี่มาเพราะฉะนั้นหนี้แต่จริงๆก็ส่งต่อมาหลายรัฐบาลแล้วนะครับ ผมก็ไม่มีเพิ่มขึ้นในสมัยรัฐบาลผมนะครับ แต่ก็เป็นหนี้ที่เกิดมูลค่า
ป้องกันโควิดอีกนะแว่นแว่นนี้เขาไว้มีไว้ป้องกัน นะครับ ส่งไปให้ชาวบ้านให้ถึงที่ถึงบ้าน หน้ากากก็ คนละกี่อันห้าสิบอันร้อยอันก็ว่าไปแว่นนี่ไม่ต้องละครับคนละหนึ่งก็พอแล้วนะครับ เอาเฟสชิลด์นะ ที่ก็ใส่ปิดหน้าท่านรู้ดีเนี่ยอย่างนี้ นะ ใช่ไหมฮะส่งไปนะครับ
ผมก็มีแต่เงินเดือนผมไม่ได้เป็นเจ้าของธุรกิจไม่ได้มีลูกหลานทำ อะไรล่ะ อะไรนะ ทำธุรกิจไม่ทำที่พักรีสอร์ทรีเสิร์ตไม่มีเลย ก็มีเงินเดือนเท่านั้นแหละครับที่ใช้อยู่ทุกวันเนี่ยนะ แล้วไม่เคยเรียกรับประโยชน์ใครทั้งสิ้น นะอันนี้ผมยืนยันด้วยได้นะ แล้วผมสวดมนต์สวดมนต์ทุกวันนะ เพราะฉะนั้นผมจะไม่ทำอะไรที่มันผิด นะก็ขอให้เข้าใจกันด้วยนะครับ
กุญแจห้องสสที่ให้ผม มีกุญแจให้ บอกอย่าทำหายนะ ดอกละหมื่นกว่าบาท มันอะไรกันนักกันหนาเนี่ยนะสภาใช้กุญแจห้องเนี่ยดอกละหมื่นกว่าบาทไม่รวมไอ้ไอ้แม่กุญแจนะลูกกุญแจลูกเดียวหมื่นกว่าบาทนะครับท่านเคยพูดว่า นะครับ มึงลองมาไล่กูดิ ในวันนี้ผมก็จะพูดว่าผมมาไล่ท่านแล้วครับ นะครับ นะผมมาไล่ท่านแล้วให้พ้นจากตำแหน่งไป
จะบอกว่าผมไม่นึกถึงประชาชนนะผมนึกถึงเขาทุกวันน่ะ นะทุกวัน โอเคนะครับก็ขออนุญาตพูดครับเท่านี้ก่อนด้วยความเคารพพี่นะครับสวัสดีครับ